อืม น่ารักจริงๆเลย
ฮะ ดอกไม้ดอกเล็กๆน่ารักจังเลยนะอ๋ออ๋อแมลงเต่าทองนี่นาตัวเล็กๆกลมๆน่ารักซะไม่มี
นี่โคโบนี่ดีจังเลยนะเห็นของน่ารักก็ชมว่าน่ารักได้อย่างเปิดเผยเนี่ย เฮ้ยเราก็อยากจะทำแบบนั้นบ้างนะจะได้เล่นแต่งตัวตุ๊กตาได้เต็มที่สักหน่อยอ่ะ
ตอนโอโคนิโคกลายเป็นนิโคโอโค
เอ๊ะเปลี่ยนตัวกันงั้นเหรอ
ถ้ามีคนได้ยินขึ้นมาจะทำยังไงล่ะเนี่ย
ขอโทษนะคะพี่แต่ว่าจะให้พวกเราสลับตัวกันเนี่ยมันทำได้จริงๆเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกนะพวกเราเป็นฝาแฝดความไม่แตกหรอกนี่ขโบช่วยแกะเชือกรัดข้างหลังออกและเอานี่ไปแบกที
เอ๊ะอืม อ่ะงึบ
เห็นไหมแค่นี้ก็เหมือนแล้ว
อ่า
อืมแต่เหมือนจะยังมีอะไรแหม่งๆอยู่นะ
อืม นึกออกแล้วล่ะพี่ นี่ไงหน้าตาเหมือนกันแล้ว
โอ้จริงด้วยนั่นมันพี่ชัดๆเลย
ส่วนพี่ชายก็ลองเลิกขมวดคิ้วแล้วยิ้มดูสิ
ได้ไหม
ยังนะคิ้วยังย่นอยู่เลย
แล้วแบบนี้ล่ะ
ใช่แล้วเหมือนฉันเด้เลยตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว
หนูชื่อนิโคโบฮะ
ส่วนฉันเป็นพี่ชายเฮ้ย
น่ารักจังนะตุ๊กตาน่ารักจังเลยเนี่ย
นั่นมันนิโครินโบไม่ใช่เหรอจ้า
แหมแหมฝ่ายโคมาอินุแห่งศาลเจ้ามังกังท่านโครินโบสวัสดีนะขอรับครับผม
ดีมากผู้โอจารุมารุหลงเชื่อว่าเราเป็นนิโครินโบอย่างสนิทใจเชียว
บองชูสวัสดีนะครับ
งะแต่ตอนนี้พวกคลับตัวน้อยติดมาด้วยละเจ้านิโคโบเป็นแฟนพันธุ์แท้คลับตัวน้อยอยู่นี่นะ ต้อง
โอ้โหงั้นให้ข้าพเจ้ายืมเล่นสักหน่อยสิ
นะโอ้ ทำอะไรเนี่ย
โอ้โหเดนโบชุดนี้น่าจะพอดีกับตัวเจ้าเลยละมั้งลองเอาไปสวมดูสิโอจ้า
เนี่ยอะไร
แต่นั่นมันชุดกระโปรงนะขอรับจะให้ผู้ชายอย่างกระผมที่เป็นเพียงแค่แมลงต่ำต้อยสวมใส่คงดูไม่งามนะ
ใช่แล้วล่ะค่ะโอจารุมารุทางเดนโบก็ไม่อยากใส่ด้วยสิ
อะไรเล่าแค่แต่งเล่นๆเองก็จ้าอ่ะเดนโบแต่งตัวซะ
เอ่ยปากถึงขนาดนั้นแล้วก็ขอเสียมารยาทนะขอรับ เป็นยังไงบ้างขอรับ
โอ้โหเรนโบว์เจ้านี่ก็แต่งขึ้นไม่เลวนี่นะ
อย่างนั้นเหรอขอรับ
เทรบินคุณเดนโบ
ไม่ตายเยอะไม่ตลกแล้ว พวกนายคิดจะทำอะไรกับชุดตุ๊กตาแสนล้ำค่าของฉันนะฮะ
เป็นไงนิโคโบ เดนโบฟรุ้งฟริ้งเนี่ย
เอ๊ะ น่ารักจังเดนโบห่าง
จริงเช่นนั้นเหรอขอรับครับผม
แล้วนายจะดีใจไปทำไมกันล่ะเนี่ย
อืมถ้าพวกเราแต่งบ้างคงจะต้องดูดีกว่านี้แน่
ใช่แล้วล่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยจะเอาด้วยเหรอ
เอามั่ง
ๆไงเป็นไงบ้างคะอย่ามาแต่ดูจนเคลิ้มแล้วนะคะ
วิดเรียกเลยไม่ใช่เหรอ
แหมดูสิครับดูสาวขึ้นจมเลย
เย้เย้เย้
โอ้จ้านี่สินะที่เขาว่าเต่างามเพราะแต่ง
คุณนิโคเรนโบเป็นไงบ้างคะคาเมโทเมะในชุดกุลสตรี
อ่าน่ารักมากเลยแต่ว่าถ้าฝืนใส่ชุดตัวเล็กเกินไประวังชุดจะขาดเอาได้นะคะ
เออมาพูดแบบนั้นกับกุลสตรีได้ยังไง
จะบอกว่าพวกเราอ้วนเกินไปงั้นเหรอคะ
เฮ้ยไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นซะหน่อยขอโทษด้วยจริงๆนะ รีบๆถอดชุดนั่นออกสักทีเถอะนะ
จะว่าไปแล้ววันนี้ท่านโอโครินโบหายหน้าหายตาไปที่ไหนซะแล้วแล้วขอรับครับผม
ฮะท่านพี่เขาออกไปรับเงินบริจาคในเมืองอยู่นะ
โอ้โห โอโครินโบขยันขันแข็งเสมอก็ดีอยู่หรอกนะแต่ได้เงินบ้างไหมเนาะ
คุณโอโครินโบก็อาจจะมีนิสัยขี้โมโหอยู่นิดหน่อยด้วยนี่นะคะ
แบบนั้นน่ะไม่มีใครอยากให้เงินหรอก
จะว่าไปคุณโอโครินโบบางทีก็ชอบขู่จนเกินไปนะครับ
เฮ้ย เรตติ้งแย่ชะมัดเลยงั้น พูดอะไรแบบนั้นล่ะพี่เขาก็แค่ทุ่มเทกายใจเพื่อซ่อมแซมศาลเจ้ามังกังแห่งนี้ให้เร็วเองนะคะไม่มีใครรักศาลเจ้ามังกังมากเท่าพี่เขาแล้วล่ะ
โอ้
คุณนิโครินโบเป็นโคมาอินุที่อ่อนโยนและรักพี่ชายจริงๆเลยนะครับ
ก็นั่นน่ะสินะพยายามปกป้องคุณโอโกรินโบแบบนั้นน่ะ
เปล่านะไม่ได้ปกป้องเขาสักหน่อยพี่ชายนะที่จริงแล้วเป็นสุนัขที่อ่อนโยนนะคะแต่เพราะขี้อายไปหน่อยเลยพูดจาขวานผ่าซากกับทุกคนไปบ้างอะ
ความรักของพี่น้องพวกเราก็ต้องดูเป็นแบบอย่างบ้างแต่แล้วสิ
นั่นน่ะสินะ
โอ้โหนิโครินโบมีพี่ชายแบบนั้นจะคงลำบากแย่เลยเนาะจ้า
ไงเป็นอย่างนี้ไปได้ จะหน้าไหนพอเห็นเราเป็นนิโคโบแล้วก็พูดแต่อะไรก็ตามใจ
ฮะนั่นมันขับตัวน้อยนี่นะ คนนี้ก็ตัวเล็กน่ารักเหมือนเดิมเลยนะ ไม่สิวันนี้เราต้องเป็นพี่ชายและพี่ชายก็เป็นเราอยู่นี่นะเราเป็นพี่ชายเราเป็นพี่ชาย
เอ้ยพวกนายมารวมหัวกันทำอะไรที่นี่กับวันแสกๆฮะ
โอ้จ้าโอคอรินโบ
ระหว่างที่ฉันอุตส่าห์เที่ยวออกหาเงินบริจาคจนเหนื่อยก็มานั่งเมาส์กันสบายใจเฉิบเลยนะพวกนายนี่มันเศษขยะดีๆนี่เอง
เฮ้ยเขาบอกฉันไม่ได้มาดนักเลงขนาดนั้นซะหน่อยนะ
โอ้โหโอคอรินโบยังปากเสียเหมือนเดิมเลยเนาะ
เฮ้ย
ไม่เปลี่ยนไปเลยจริงๆ
เฮ้ยโอจารุมารุที่ว่าเหมือนเดิมนะมันคืออะไรนี่ฉันทำตัวนักเลงแบบนี้ทุกทีเลยจริงๆอ่ะ
ว่าแต่พวกนายเล่นอะไรถึงได้แต่งตัวแบบนั้นกันเนี่ยฮะ
อ่ะคือว่า ตอนนี้พวกเรากำลังยืมตุ๊กตาแต่งตัวของท่านนิโครินโบมาเล่นกันอยู่นะขอรับครับผม
โอ้จ้าโอโคโบไม่มาร่วมวงเล่นตุ๊กตาแต่งตัวกับพวกเราหน่อยแล้วจ้า
เดี๋ยวตุ๊กตาแต่งตัวน่าสนุกจังอยากเล่นจังเลยแต่ว่าเราเป็นพี่ชายอยู่นี่สิต้องตัดใจปฏิเสธไปก่อนปวดใจจัง
ตุ๊กตาแต่งตัวเหรอเฮ้อไร้สาระของพันนั้นมันน่าสนุกตรงไหน
ไร้สาระมันหมายความว่ายังไงไร้สาระตรงไหน
พี่จ๋า
โอ้ยลืมตัวพี่ค่ะพูดแบบนั้นมันใจร้ายไปนะคะ
โอ้จ้าโอคอรินโบสายไปแล้วล่ะ
ใหม่นมเจนไอ